โอ้สวยมาก ขนลุกเลยอ่ะ
โคตรสวยโคตรเทพอะไร
มันดู เหมือนจะโป๊นะว้าวแบบเยอะมาก เหมือนเขาสลัดคราบเกิร์ลกรุ๊ปออกเลยอะ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรสลัดสลัดครับใจกูละลาย
หนึ่งสองสาม
เหมือน
<laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครั บยินดีต้อนรับเข้าสู่จีหอย
เน็ตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป reaction อีกแล้ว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 เร็ว
เพลงใหม่ของโรเซ่นะครับ MV ชื่อว่า
On the ground
ลืมปะเนี่ย
ถูกปะถูกปะเอาจริงตอนแรกอะคิดว่าจะปล่อยเพลงก่อน
อ๋อถูก อ๋อใช่
ออก MV ออกมานะคะ เป็นเพลง On the Ground แต่ว่ายังไม่ได้ดูนะ หลบ spoil ทุกช่องทางนะคะ แอบดูปะเนี่ย
ไม่ได้ดูแต่พร้อมมากนี่
<laughs> ชัวร์ อีกแล้วเจอ blackpink ทุกทีเลยครั้งที่แล้ว Love Sick Girl นางก็ใส่อันนี้
นี่ อยู่เรา support แฟน
แฟนอยู่เป็น jennie ไม่ใช่เหรอ
อีกคนหนึ่ง
<laughs> โอเค
<laughs> เรา support แฟน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าโรเซ่จะสวยขนาดไหน
สวยป่ะ baby แน่นอนครับ
โอเค ได้ เริ่มแล้วนะ
เริ่มเร็ว
หนึ่งสองสาม go ลืมเปิดเสียง ยูนั่นแหละผิด
เริ่มแล้วนะ
โอเค เริ่มเลย go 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 go
เริ่มแล้วนะ
อือฮึ
เพลงชื่อว่า
ตื่นเต้น On the ground พูดไปแล้วโรเซ่
ของ
โรส
เหมือนดูหนังฮอลลีวูดเลย
เออ ตื่นเต้นอะ
รถบีบีอะโอ้ยสวย
ยัง
สวยดิ
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress.
โห สวยจริง
Funny when you want it, suddenly you have it.
เพลงภาษาอังกฤษเห รอ
You find out that your goal's just plastic.
ใช่
Every day, every night, I've been thinking back on you and I. Every day, every night,
สวยสวยจริง
สวยมาก
I work my whole life just to get right, just to be
บังหน้าไอ
เอาเหรอ
โอ้เมื่อกี้สวยมาก
never coming down.
ชอบจริง
I work my whole life just to
กี่ชุดเนี่ย
โอ
get high, just to realize everything I need is on the, everything I
้
โหยู
need is
เอ้ย เฮ้ยมันตื้นเหมือนกันนี่นะเอาดีๆมันมีท่าเต้นไหมเนี่ย
เอา จริงไม่บีจะเอาไปเต้นมะ เออ
Everything I need is
โห
ฉากเขาหามาจากไหนวะ
โห ตรงนี้โรเซ่คือแบบ ไอ้นี่มากอ่ะ
อะไรอะ
ดูดิ โห
สวยจริง
ยูเขาต้องแบบผมยุ่งๆเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าผมยุ่งขนาดผมยุ่งยังสวยเลย
อ๋อ
จริงๆอยากรู้แบบ
อุ้ยดู
My world's been hectic, seems electric, but I've been
โอ้โห
โอ้ my
waking up with your voice in my head, and I'm trying to send a message and let you know that every single minute I'm
โห วิ้งมากอ่ะ
สวย จริง
without you, I regret it.
สะกดมากๆอ่ะ
Every day, every night, I've been thinking back on you and
ไม่แล้วแต่ละชุดแบบไอเขาหามาจากไหนวะทำไมมันดูดีน่ะใส่แค่นี้ยังสวย
จริง
หุ่นดีมากเลยเนาะ
ไม่ได้อยู่ที่ชุดแล้วทางนั้น
จริง หุ่นดี
Look at me, I'm never coming
ว้าวมีแดนเซอร์แดนเซอร์หรือเปล่าแดนเซอร์หรือเปล่า
Just to get high, just to realize
เขาหนาวแน่เลยอ่ะ <laughs> โอ
เฮ้ย้โรเซ่ต้องแบบโหนอะไรแบบนี้อีกแล้วอะตอนถ่ายต้องยากแน่เลย
เขา เนาะ
Everything I need is on the ground.
โหแบบ
สวยเนาะ
เออ
ดูโตดูโตเป็นสาวมากๆเลยอะ
อืม เขาหนาวแน่เลย นี่ไง ดอกกุหลาบ
Clouds, and they say I made it now, but I figured it out. Everything
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อืม
อันนี้ใครอ่ะ
ใครๆอ่ะเออ
ตอนแรกนึกว่า
ไม่รู้
ไอ้นี่ตอนแรกนึกว่าลิไอ้นึกว่า
จีซูเหรอ
lisa
อ่ะเหรอ
แต่ไม่รู้ใช่เปล่า โรซี่
The Ground เอาอย่าง
<laughs>
โอ้สวยมาก
โอ้
โอ้
Everything I need is on the ground.
ขนลุกเลยอ่ะ
เหมือนกันเลย
ไหนเออจริงด้วย
เออ
อะอยากดูใหม่อ่ะยู
ดูดิ จบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
ไอ้บ้าจริงปะเนี่ย เฮ้ย ทำไม
จบ
มันจบเร็วขนาดเนี้ย
จบแล้วอ่ะ จบแล้วขอดูฉากเมื่อกี้แป๊บนึง
ได้
ตรงนี้ปะ
มันจบเร็วมากอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาใหม่ดูฉากนี้
ไม่อีกละ
โอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ว่าเขาสวยขึ้นเออ
โอ้ ตรงเนี้ยแบบ
เบบีอยากลอยแบบนี้ปะ อยากไม่ไอ้ถามเฉย
ดูดิยูเขาใส่อะไรข้างในอ่ะมันดู
ๆเอาอะไร
เหมือนจะโป๊นะแต่มันไม่โป๊เหรอ
อะไร
เดี๋ยวดูนะ เนี่ยโอ้ดูดิ ว้าวแบบเยอะมาก
จริงน่าจะเป็นเสื้อสีป่ะ
น่าจะนี่ไอ้ว่าซิลิโคนเออไม่รู้อ่ะ
สีเสื้อ ได้
Everything I need is on the ground.
ว้าว ว้าว
สวยอ่ะโคตรเท่อะ ตอนแรกไอ้นึกว่า MV จะแบบออกสาวๆแบบน่ารักน่ารักแบ๊วแบ๊วอย่างแมน
เออ เอาจริงอันเนี้ยโรเซ่ดูแบบโตขึ้นเยอะมากเลยเนาะเออรู้สึกแบบ
จริงดูโตขึ้น
ไม่เหมือน BLACKPINK ที่แบบมาแล้วแบบเต้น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 เป็นโรเซ่ในเวอร์ชันที่โตเป็นสาวที่แบบ ไอรู้สึกเหมือนเขาสลัดคราบเกิร์ลกรุ๊ปออกเลยอะ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรสลัดสลัดครับ
กินสลัดไง
คืออะไร
<laughs> รู้สึกเหมือนเขาแบบไม่มีภาพเกิร์ลกรุ๊ปอะเหมือนเป็นนักร้องเหมือนเป็นศิลปินเดี่ยวอะ get ป่ะเออ
อ่า
สำหรับไออะชอบมากไอรู้สึกเออไอรู้สึกแล้วก็จริงๆเพลงอะตอนแรกคิดว่าเอ้ยโรเซ่จะร้องเพลงช้าหรือเปล่าจะแบบมี
ไอ้ก็ชอบ
beat เปล่าแต่พออันเนี้ยรู้สึกว่า beat สามารถไปเต้นตามได้อะ
เบบีจะไปสอนนะดิ
เอออยากเต้นนะคะก็เดี๋ยวรอท่าเต้นว่าจะมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะ
จริง
choreograph เอง
ไอ
ใครอยากมาเรียน้ก็ ทักมานะคะ ติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะขายของ
ได้เลยขายของเก่งนะ
<laughs> เออก็จริงๆแบบรู้สึกดีใจกับโรเซ่เนาะที่แบบได้มีซิงเกิลเดี่ยวแล้วก็ได้ยินมาว่าแบบเหมือนเพลงไม่รู้เหมือนกัน
วีขายของเก่ง จริง
ก็ดีใจกับโรเซ่ที่มีซิงเกิลเดี่ยวนะคะ
กูละงงกูตามไม่ทันเลย
ก็จริงๆอะแอบหวังว่าแบบ lisa กับ jisoo จะมีบ้างเนาะ
อยากให้มีเหมือนกันอยากรู้ว่าแบบแต่ละคนมันจะแบบออกมาเป็นยังไงอะ
เนาะ จริงของ lisa ว่าแบบคงเต้นมันมากก็
แล้วของ jisoo อะ
ของ jisoo น่าจะแบบสวยๆ feel โรเซ่แบบนี้ปะ
เออจริง
แบบสวยๆแบบเน้นเสียงอะไรเงี้ย
จริง อืม
ก็รวมๆชอบมากเลยนะคะ
โคตรสวยโคตรเท่บอกเลยครับพี่โรเซ่เขาดูเหมือนแบบ
จริง
mature แบบสวยเป็นสาวขึ้นอะ
จริง
ใจกูละลาย
แล้ว jennie อ่ะ
jennie ก็รักรักรัก jennie ก็สวยตลอดอยู่แล้ว
ถ้าเกิดอยากให้พวกเราเน็ตกับจีหอยนะคะ
จีโฮ
ทำ <laughs> เน็ตกับจีโฮทำ reaction อะไรอีกนะคะ ก็บอกได้นะ คอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะแวะมาบ่อยๆเนาะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe นะครับ
ดูต่อเปล่า
ดูดิ
<laughs> On the ground.
ดูอีกสักรอบหนึ่งบ๊ายบาย
Bye.